สวัสดีครับมาพบกับตานุไทม์เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องไว้นะครับสำหรับ YouTube แล้วก็มีไลฟ์สดนะครับในเวลา 15 นาฬิกาผ่านช่องทาง TikTok นะครับที่ชื่อว่าตาลมิวนิกนะครับแล้วก็ตาลโอเวอร์ไทม์นะครับชื่อโอเวอร์ไทม์อย่างเดียวนะครับ search ใน TikTok นะครับมาดูไลฟ์สดกันได้นะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ2566 นะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับปีเดือน 7 ใช่ไหมเดือน 7 นะครับผม นะครับวันนี้ฟุตบอลวันเสาร์นะครับสำหรับสายนักลงทุนเองนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวนะครับหรือว่าเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับ ไม่ยากนะครับไปที่เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ TikTok เองเหมือนกันเลยนะ TikTok เองนี่ก็เข้าผ่านช่องทาง หน้าช่องได้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางเข้าอยู่นะครับ ฟุตบอล นะครับวันนี้วันเสาร์เต็มระบบเลยนะครับแทบจะเตะ นะครับถ้าตัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปหรือลีกอะไรก็วันนี้ยังมีบอลเลือกหลากหลายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างสวีเดนเอง นะครับ ฟินแลนด์เองนะครับบอลเยอะนะครับหนึ่งทีมวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลเช้านะครับเตะในเวลา 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับเป็นทางด้าน อินเตอร์นาซิอองนาลนะครับอันดับ 6 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของด้านอย่างครูไซโลนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันครั้งหลังสุดนะครับเป็นในบ้านของครูไซโลนะครับก็เปิดบ้านเสมอกันทางด้านอินเตอร์ นาซิอองนาลไปได้นะครับ1-1นะครับส่วน เจ้าบ้านนะครับอย่างอินเตอร์นาซิอองนาลเองนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยเป็นฟุตบอล โคปาลิเบอร์โตเลสนะครับก็ชนะทางด้านอินเดเพนเดนเต้ไปได้นะครับ3-1นะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างคูไซโลนะครับเกมที่แล้วก็ชนะทางด้านซาเปาโลไปได้นะครับ1-0เอาเฉพาะ5เกมหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านเจ้าถิ่นก่อนนะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีนะครับ4เกมเนี่ยชนะทั้ง4เกมรวดนะครับหลุดเสมอไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับไม่แพ้เลยนะครับนี่คือฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างคูไซโล5เกมหลังพวกเขาเนี่ยผลงานกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะครับไม่ดีเลยนะครับ5เกมหลังสุดคูไซโลเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับสภาพความพร้อมนะครับต้องบอกเลยเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีรายงาน ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนเลยเรียกว่าความสมบูรณ์ของทีมเนี่ยพร้อมมากๆนะครับนำโดยหลุยอาเดโนนะครับแล้วก็ชองดิอาสนะครับจะลงบัญชาการเกมลุกให้กับทางด้านเจ้าบ้านนะครับส่วนคูไซโลเองเนี่ยฮะ ตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่าพร้อมเหมือนกันนะครับจะมีตัวเจ็บอย่างทางด้านลามิโลนะครับที่เจ็บอยู่แล้วนะครับวันนี้ใช้ทางด้านบูโน่โรดิเกสนะครับกีปาโต้และก็วิสลีย์นะครับลงบัญชาการเกมลุกให้กับทางด้านอย่างครูไซโลนะครับซึ่งต่างประเทศมองคู่นี้นะครับมาที่ทีมเจ้าบ้าน นะครับอย่างอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับมาเป็นต่อที่ปอปา นะครับต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับถ้าเราดูเรื่องฟอร์มเนี่ยเอาแหละนะฮะเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเนี่ยภาษีตัวผู้เล่นของทางเจ้าบ้านด้วยนะครับผมมองว่ามีความพร้อมมากกว่านะครับถ้าบทกัน 90 นาที rate ที่เปิดมาปอนะฮะยังมองความน่าจะเป็นนะครับไปที่อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผมมองว่าเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยเป็นจุดแข็งและเป็นจุดเด่นเลยนะฮะขอเลือกความน่าจะเป็นนะครับไปที่เจ้าบ้านนะครับอย่างอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับ